การไปเช็คอพื่อในเกม Five Nights Freddy ภาค2แต่ไม่ใช่ภาค2ธรรมดานะ d e l u x Edition มีน้องๆขอมานะเพื่อนทุกจัดให้นะครับอาจจะช้าหน่อยแต่ก็มานะแต่ภาคน,นี้ครับดูตัวละครสิตัวละครแต่ละตัวนะครับดูหน้าตาเบลกว่าภาคหนึ่งนะความรู้สึกที่อุ่นนะครับว่าหน้าตามันเบลกว่าภาคหนึ่งเห็นปะดูดีตาอืมปิงปิงเชียตาโตเชียแต่เกมครับจะเบลหรือเปล่าไม่รู้นะครับไปติดตามกัน เริ่มกันเลยเปิดร้านใหม่เที่ยงคืนคืนที่หนึ่งเฮ้ยเริ่มเลยเหรอพูดอาจจะไม่แปลเยอะนะครับเน้นความมันอย่างเดียวนะอันนี้โอ้ใช้ไฟฉายได้แล้วไม่มีประตูเหลอเนี่ย อันนี้ก็ใครพาภาคแรกนะเขาทักทายเราครับสับคนที่เป็นพนักงานใหม่สอนเราเกินก่อนเขาเรียกว่าเกินให้เรากลัวแบบประมาณว่าแอตกใจไปนะที่นี่มันไม่ได้น่ากลัวหรอกหรือว่าเหมือนตามคำบอกเล่าของเขาอะไรอย่างเงี้ย <coughs> to family fun and, above all <coughs> and They've spent a small fortune on this new animatronic. Uh, spatial <coughs> recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day. That's <coughs> that But most importantly, <coughs> they're some kind of criminal data so they can detect a predator a mile away. Hey, we should be paying them to guard you. Uh, now that being said, no new system is without its kinks. Uh... You're only the 1st at that level. Uh, the first guy place in place place in the uh, we switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Uh, mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office. <laughs> now, <laughs> from what we know, that should be impossible. Uh, that <laughs> <is> the, <space laughs> the place on Earth. So, while our engineers don't really <laughs> <have> the for this, <laughs> the working theory is that โอ้โหภาคดีครับคือเน้นกัไประหยัดไฟฉายนะเนี่ยส่องได้หมดเลยแล้วมันบอกว่าไม่มีประตูด้วยนะใช้ไฟส่องเอาใ่ สมกับเกม Final a n t a นะครับห้องเยอะเหมือนเดิมเฮ้แต่ก็ดีนะฟังปุ๊บตีสองเนี่ยไม่แน่นะคืนแรกอาจจะผ่านแบบชิวๆนะเราะส่วนมากคืนแรกเนี่ยมันยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่อุ่นพูดไปด้วยฟังไปด้วยนะ มันบอกว่าให้ระวังเนี่ยเนี่ยเนี่ยกล่องเพลงนะครับให้ปั่นไว้ไว้ป้องกันได้ตัวหนึ่งครับอย่าให้มันลถจนหมดยังอยู่ครบ3ตัวครับโอเคเมื่อกี้เขาบอกว่า X Music Box เนี่ยห้ามหมด แล้วก็ไอ้หน้ากากที่เราเห็นนะครับหน้ากากอันเนี้ยหน้ากากเฟดี้อันเนี้ยใส่เหมือนว่าเราปลอมตัวเป็นหุ่นนะครับไม่ให้มันรู้เวลามันมานะครับไม่ยากไม่ยากตีสองมาแล้วบอนนี่เห็นป่ะดูดิตาแบวเชียวแล้วสองตัวอยู่นี่ครับเฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมปัน่นตามที่เขาบอกเอากดค้างได้นี่หว่าเรากดรัว มาไหมไหมหายไปแล้วหายไปไหนเสียงที่ไหนวะเสียงที่ไหนวะปั่นก่อนอันนี้น่ากลัวสุดแต่เสียงไม่ดีเลยอุ้ยเฟรดดี้ชงงหน้าเสียงที่เสียงที่อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เสียงที่ไหนว่ามานี่แล้วมานั่งแอบตรงนี้นั่งยองยองปั่นก่อน ปั่นไว้ก่อนสองตัวยังอยู่ครับยังไม่ไปไหนคืนแรกไม่น่ายากมากแค่ประมาณปั่นเข้าไว้แล้วก็ส่องเฮ้ยเสียงโอ้มานี่แล้วแล้วพอมาทำไงส่องไฟมันเหรอเนี่ยเนี่ยเราก็ปั่นต่อไปครับแล้วเนี่ยอุ้ยมาแล้ว่า ไงวะมันจะเข้ามาตอนไหนอะชูรีนมันเข้ามาเมื่อไหร่อะปั่นก่อนไหมปั่นก่อนอตกใจเลยกูเพราะพอมันเข้ามาแล้วต้องใส่หน้ากากครับมาคืนแรกคืนแรก เป็นธรรมดานะที่ต้องตายสักครั้งหนึ่งเอาใหม่ครับแล้วก็เริ่มใหม่ไม่ฟังก็แค่ใช้อันนี้คอยดูครับดูหุ่นแล้วก็ต้องปั่นไฟฉายไปด้วยเนี่ยไม่ยากไม่ยากไม่ยากทำไมเมื่อกี้ตายเนี่ยไอตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยเห็นไหม แต่เมื่อกี้ปุ่นเหมือนเห็น2ตัวที่ปแปลกๆครับเนี่ยไอตัวนี้เหมือนบอสภาค4หรือเปล่า่ะคุ้นอ่ะมิวสิกบล็อกยังไม่ต้องปั่นเงียบกิ๊ตายเลยเมื่อกี้เฮ้ยเสียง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 เหมือนมีมา มันยังไม่ลดเลยเนะ่ยแปลว่ามันยังไม่เริ่มแน่เลยมันน่าจะเริ่มตอนช่วงตีหนึ่งตีสองปะ่ะเพาตอนนี้ก็ชิวๆเลยสิเอาเป็นว่านะพี่อุ่นจะเล่นคืนนะหนึ่งคลิปเลยนะมีห้าคืนก็ห้าคลิปยังอยู่นะไม่กระดุกกระดิกยังไม่มาคืนแรกคงจะง่ายแหละแต่ไอตัวเนี้ย มันจะมาหรือเปล่าสามตัวยังนั่งนิ่งครับมันจะขยับช่องตีสองช่อหมหยุนดีเนี่ยตีหนึ่งกับตีสองตอนนี้ดูแค่สองห้องพอ,พอครับเนี่ยเห็นไหมยังอยู่นะไอตัวเนี้ยต้องเป็นอะไรนะมาริโอเน็ตปะใช่ปะวะเบตัวกล่องดนตรตีอ่ะ ยังนั่งกันนิ่งครับท้าไม่ตีสองยังไม่ขยับนะเดี๋ยวพีอุ่นกอไปตีสองเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาครับตีสองเห็นไหมนะเริ่มนับไปเห็นไหมตีสองแล้วต้องรองมันพูดให้จบก่อนยังอยู่นะยังอยู่นะยังไม่ไปนะเราก็ปั่นต่อไปครับดูแค่2ห้องก็พร้อมยังไม่เคลื่อนไหวยังอยู่ที่เดิมเราตายแค่รอบเดียวนะผิดเป็นครู คืนหนึ่งตายแค่รอบเดียวก็พอม,มันต้องมีทิกใหม่ๆไงในแต่ละคืนครับปั่นเข้าไว้แล้วก็ดูยังอยู่สองไฟสักนิดนึงปลุกหน่อยปลุกหน่อยไม่ขยับเลยไม่ไหวติงังไม่ขยับจริงวะก็ง่ายลละสิดูดินี่อย่าหายชัวเอายังอยู่โถเอ้ย กระพิหพตกใจหรือว่าเราไปห้องอื่นปุ๊บมันหายไปเลยเอาไม่หายนะแต่ถามว่าไอ้มิวสิกบ็อกเนี้ยมันก็ไม่ได้ลดไวมากนะแต่หลังๆพี่ห,หดว่าน่าจะยากมันน่าจะมากันเยอะอะหายไปยังเอ้ยยังอยู่อะ่ะเฮ้ยตีสามเมานะำแม่ขยับหน่อยเหรอหลับเหรอฮัลโหลตื่น ทุกคนรอดูอยู่อ้าวไปแล้วไปแล้วอ้าวยังอยู่วะเอาจริงดิเอาไปแล้วครับอืกว่าจะไปตีสามจิก,ก้ามาแล้วครับด้านขวาบอนนี่มาด้านซ้ายปั่นเข้าไว้ตามซองอไปแล้วยังอยู่ที่เดิมกล้องเจ็ดกับสามครับแล้วก็ปั่นส่วนเฟดดี้ หายเหมือนกันวะ่ะเฟรดี้ไปไหนแลว้ว7กับ3 8มันนี่อย่างช่กหน้า7 3 8เสียงขยับวะ่ะเฟรดี้ที่เดิมวันนี้มานี่แล้วปันป่นปัดไว้ปัดไ,ไว้อุ่นปัดไว้ย่งเพิ่งลกมันเพิ่งเริ่มเฮ้ยเสียงมาในท่อนี่ไง ไปดีมาตรงนี้ปันก่อนปันก่อนมาใกล้แล้วอะสองตัวครับปันอีกทีนึงใส่หน้ากากปะ่ะใส่รอก่อนมันจะมาตอนไหนอะมายัง มาไหมเนี่ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหหนึตัวบอนนี้มาแล้วไปแล้วป่ะพันก่อนปันก่อนพันก่อนครับโอเคได้อยู่ได้อยู่ตื่นเต้นอยู่นะแต่ไอตัวอื่นหายไปไหนวะอ๋ออยู่นี่วันนี้อยู่ต้องสี่ครับ เฟดดี้ไปไหนวะที่กล้าอยู่ที่เดิมแต่อย่าลืมปั่นเด็ดขาดยังอยู่แต่ยังไม่ใกล้มากไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่ใกล้มากเสียงเริ่มมาแล้วอะเสียงเริ่มไม่ดีวะเสียงอะไรวะอยู่นี่นะบันนี่สองตัวอยู่นี่ครับเฟดดี้กับ โอ้หชิกา้ายืนรอคิวอยู่บอนนี่อยู่นี่อยู่นะโอเคยังยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้ถ้าใกล้กลต้องระวังไว้7 7็ดเจแกน,นี่11ปั่นไว้ก่อนให้เต็มไว้ยังไม่มาวะ่ะเฮ้ยก,ก็ผ่านนะสิมาในท่อแล้วมาในท่อแล้วปั่นก่อนนะท่อขวาแน่นอนนีไ่ไงปัน่นยังไม่มา กูโกอะกูลกนิดนิดกูลกนิดนิด,นดไปแล้วครับเราต้องปั่นไว้้างขวาไปแล้วไปแล้วปิดนากากาสิวะเออนะกากูเอ้ยผ่านยิมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่วาโถเอ้ยครับตามที่ตกลงกันนะคืนละคลิปนะครับ คืนแรกมันง่ายๆไงเป็นแค่น้าจิ้มตายแค่รอบเดียวเดี๋ยวมารอดูครับว่าคืน2คืน3าคืน4เนะี่ยจะโหดแค่ไหนแล้สับพี่อุ่นนะที่ผ่านเกมนี้มาอย่างโชคโชน,นครับก็คงไม่เท่าไหร่หรอกแล้วเจอกันคืนที่2ในคลิปหน้าเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับชใคยเป็นกาลังใจใหพี่อุ่นด้วยเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า